กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่สำลีครับแม่สำลีสูตรคำนวณครับ เอฟ ซี ถูกมาแล้ว ร้อยสี่งวดครับ เอฟ ซี สูตรห้าปีสูตรสี่ปีเนาะครับเนาะคำนวณมาฝาก เอฟ ซี ครับงวดนี้โค้งสุดท้ายเด็ดๆครับคุณแม่มั่นใจครับวงกลมให้เลยเนาะครับเนาะสิเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่ สิโทรสัมภาษณ์ครับไปรับชมรับฟังกันครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณแม่สำลีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า
ครับผมบ่าวแอมเราทงครับคุณแม่ ครับคุณแม่อัน มาตามโค้งสุดท้ายของคุณแม่ครับ
จ้า
ครับอัน หลังจากเฮ็ดเลขไปแล้วเนาะครับเนาะอัน มีตัวไหนครับคุณแม่โค้งสุดท้ายนี่ครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณแม่
แม่ว่า สี่หนึ่งแล้วลูกหล่ะ
เลขสองตัวนี่สี่หนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้าสี่หนึ่งสี่สี่บนล่าง
สี่หนึ่งหนึ่งสี่บนล่างครับ
จ้ากับกับมัน กับสามหาหาสามเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
จ้า
สามห้าห้าสามเนาะครับเนาะ
จ้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่
สามห้าห้าสาม เดี๋ยวแอดมินกำลังจดครับผม อันคุณแม่อันนี้สูตรห้าปีหรือสูตรสี่ปีครับนี่
ไปหาทั้งสี่น่ะล่ะลูก
โอ้อันแบบว่าคำนวณจับออกมาแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายเด้อครับเนาะ วันที่สิบหกนี่ครับอัน
บนล่างนั่นแหละ
โอ้บนรางครับคุณแม่ บาดนี้เลขสามตัวเหรอครับคุณแม่
เดือนสามโซ่แล้วแม่ก็บ่มั่นใจคือกัน
บ่เป็นหยังครับบ่มั่นใจก็บ่เป็นหยังครับคุณแม่ อันหนึ่งสี่กับสามห้านี่มั่นใจแห้งเนาะครับเนาะ
ก็บ่ก็บ่ว่าก็บ่อันนี้เรื่องลูกหลานก็เป็นแนวทางนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นจังซั่นหน้าสวนสวนมันก็จังซั่น
อ๋อ อ๋อถือมาหาปีร้อยสี่งวดพู้นนะครับบ่ต้องห่วงดอก
จ้ะ มันก็แนวแนวสวนก็จังซั่น แม่แม่ว่ามันต้องเพิ่มเป็นสองคูณนี่แหละ
ครับ
จากจากที่ปล่อยปล่อยคลิปแรกมันก็ แต่ว่าแต่เอาสองคู่นี่แหละมันก็สิประมาณสี่สี่คู่หั่นนะ
อันคุณแม่ครับอันเลขม่วนที่เฮ็ดมานี่โละถิ่มเบิดเลยบ่ครับม่วนที่ คุณแม่เฮ็ดมาที่แรกๆนั่น
ก็ ก็บ่โลดอกลูกหลานแต่ว่าสี่สี่ปีหาปีกับร้อยสี่งวดนี่แม่ก็เอาเป็นตัวเด่นให้เลย
อืมมันมีมันมีสีเก่านำได้ครับคุณแม่
จ้า
ตัวที่คุณแม่จับให้
แต่ที่ก็ นั่นล่ะที่แม่ปล่อยไปที่แรกอะ
อืมครับ
แม่อยากมานำกันไงที่แม่ว่าสี่สามสามสี่น่ะ
เอาเดี๋ยวสิให้ เอฟซีเบิ่ง บัดเนี่ยคุณแม่ครับสามตัวมีจักหางครับคุณแม่งวดนี้ครับ
มีอันก็มีขนาดเราลูกหลานก็ ที่แรกก็สองมันบ่บัดนี้ก็แม่ก็ให้อีกอีกสองมันก็เป็นสี่หางเท่านั้นล่ะ
ครับสามตัวมีบ่ครับคุณแม่ตัวไหนครับ
โอ้ยบ่จ้ะลูกหลานหลักร้อยมันมันบ่คงที่น่ะ
เอาเอาครับบ่เป็นหยังครับคุณแม่
จ้ะ
เอาเอาสองตัวเนาะครับ
ให้ ให้แม่หาบ่คงที่มันพอมันมันเขา สองงวดสองงวดแล้วมันก็หลุดจังซี่นะ
ครับครับคุณแม่
มันก็บ่คือสี่ปีห้าปี
ครับ
แต่ว่าแต่ว่านั่นน่ะแม่ แม่เป็นแนวทางแต่ แต่แม่มักอะ แม่มักสามหากับ สามหานั่นแหละ
สามหาครับเนาะครับครับคุณแม่บนล่างครับ
จ้ะ
อุ้ยครับมีหยังอีกครับคุณแม่เพิ่มเติมให้ เอฟ ซี คุณแม่
บ่มีดอกลูกหลานตามนั้นน่ะเพราะกันเราก็จับเอาเองเบิ่งว่าญาติแม่แม่ญาติแม่จับบ่
โอ้ เด็กเด่นก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะครับเด็กเด่นนี่
แม่น มันก็ยังตัวเก่ามัน
โอ้อันดับแปดดับแปดดับศูนย์คือเก่าเนาะครับกับเจ็ดเนี่ย
จ้า จ้า
ครับเอาเดี๋ยวผมสิให้
แต่ว่าแต่ว่าคันมักวิ่งนั่น วิ่งสี่ไปเลยเด้อ
เออวิ่งสี่ครับครับได้ครับคุณแม่
จ้าบนล่างมันแต่ว่าแต่ว่าคันสี่นั่น สี่นั่นให้ไก่มันจับใส่ไข่เพิ่นบ่มักนำแม่ไก่เพิ่นจับใส่เอาเอง
ครับครับคุณแม่ได้ครับ คุณขอบคุณครับคุณแม่ครับ คุณแม่สำลี เอ้าระว่างแล้วครับ เอฟ ซี เนาะ บ่ได้ตั้งหลักเลยเรากระเด็น ครับตัวเลขของคุณแม่สำลีครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิขึ้นไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของแม่สำลีครับแม่สำลีเนาะครับเนาะแคปหน้าจอลองเบิ่งครับเลขจับคู่เอาเลยครับ เอฟ ซี สูตรห้าปีครับ เลขเด่นครับเด่นสามเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ดครับแล้วก็สูตรสี่ปีครับเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นสี่เด่นห้าครับแล้วก็สูตรร้อยสี่ปีถูกมาแล้วร้อยสี่ปีครับเด่นศูนย์เด่นแปดเด่นหกเด่นสี่ครับมักตัวใดให้จับคู่ใส่กันเอาครับ เอฟ ซี เลขดับครับดับแปดดับศูนย์ครับแล้วก็บนนี่ดับเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะคุณแม่เพิ่นจับให้ครับเพิ่นจับให้นี่สามหาเด้อครับ เอฟ ซี สามหากับสี่หนึ่งครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่กลับกันนำจักหน่อยว่าซั่นครับอันนี้เพิ่นจับให้ชุดแรกครับที่บ่าวแอมเราทงไปตามครับก็คือสี่เก้าก็คือสี่เก้าครับจับให้ชุดแรกครับสี่เก้าเก้าสี่กลับกันนำจักหน่อยครับหรือว่าสี่สามก็ได้เนาะครับเนาะนี่ครับมาตรงๆวิ่งสี่เลยครับ เอฟ ซี ครับ วิ่งสี่เนาะครับเนาะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพุ่นล่ะครับจังได้รางวัลที่หนึ่งได้หลายล้านเนาะครับ เอฟ ซี แม่สำลีของเฮาครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ